เออ กลิ่นกล้วยไม้ อวนฟุ้ง จะรุ่งจิตคนึงนิด หกสิบปี ที่ผ่าน พัน ก่อนเกษียณ เวียนมา เคยฝ่าฟัน ครูผู้มัน เพาะกล้า ในวัน วัน เอ้ยเอ้ย ดังทิศทางเบื้องขวา นำพาศิษย์ ครูอุทิศ สร้างวิชา มหา ศาล กล้าต้นน้อยเติบใหญ่ งามตระการ ครูประสานศีลธรรม นำจิตใจ ประนมกรเชิญองค์พระไตรรัตน์ โปรดปกปัก คุณครู ผู้ยิ่งใหญ่ เกียรติภูมิปรากฏ กองแดนไกล ตรึงอยู่ใน ใจ ศิษย์ นิจ นิรันดร์